สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาผัดมะเขือเปราะใส่หมูนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีมะเขือเปราะนะคะ แล้วก็จะมีพริกแดง พริกขี้หนูนะ อันนี้เป็นพริกจินดา หั่นอ่าฉลับฉลับนะคะ มันจะได้สีสวยนะคะ แล้วก็กระเทียม ใบโหระพา แล้วก็เป็นสันคอหมูนะคะ ใช้สันคอหมูเนี่ยจะได้ไม่แข็งนะคะ นี่ก็จะเป็นผงปรุงรสนะคะ จะมีซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ เอาไว้ผัดเนาะ แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะมาหั่นมะเขือนะคะ นี่ก็จะเป็นถ้วยใส่น้ำเปล่าไว้นะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือแช่ลงตรงนี้นะคะ ก็จะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ไม่ให้มะเขือเขาดำนะคะ จะละลาย เกลือลงกับน้ำนะคะ เราก็จะมาหั่นมะเขือกันนะคะพี่หอมจะหั่นเป็นชิ้น ชิ้นประมาณนี้นะ มะเขือนี่ค่อนข้างจะแก่แล้วนะคะ ดูเม็ดจะ เม็ดจะเหลืองละ มะเขือแก่ก็ผัดอร่อยนะคะมาค่ะ มาผัดกันเลยนะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ จะใส่กระเทียมนะคะ เอาลง เอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมๆก่อน ผัดมะเขือเปราะเนี่ยเป็นผัดอะไรที่ง่ายๆนะคะ คล้ายๆกะเพรา ผัดกะเพรานั่นแหละค่ะ แต่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนเป็นใบโหระพานะคะ จะหอมอร่อยค่ะก็ให้กระเทียมเหลืองประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราสับกระเทียมให้เป็นชิ้นไม่เท่ากันนะคะ ก็จะมีเล็กมั่งใหญ่มั่ง ใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หมูเขาเปลี่ยนสีนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ มาปรุงรสกันเลยค่ะ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ผัดมะเขือนี่เราจะไม่ผัดให้เขาเละนะคะ มะเขือนี่จะต้องออกมากรอบๆ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกลงไปเลยค่ะ พริกเนี่ยถ้าเกิดใครชอบเผ็ดนะ ก็ใส่ตอนที่ หลังจากผัดกระเทียมก็ได้นะคะ อันนี้ไม่อยากให้เขาเผ็ดสักเท่าไหร่นะคะ แต่อยากได้ความสวยนะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาเลยค่ะ ปิดไฟนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยหอมนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เราจะมาตักพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดมะเขือเปราะ ใส่หมูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ